ครับ ครูโจ้ไงครับจำอะไรกันได้ไหม วันนี้ครูจะมาสอนนักเรียนในเรื่องอะไร นักเรียนอยากรู้หรือเปล่า พร้อมกันหรือยังที่จะเรียนกับเรื่องใหม่ในเทอมนี้นะครับ แต่ก่อนที่จะเริ่มเรียนครูขอทบทวนอะไรบางอย่างนักเรียนก่อน นั่นก็คือ วิชานี้คือวิชา ทัศนศิลป์ อ่านักเรียนคงจะรู้แล้วล่ะว่าครูจะพูดถึงอะไร ทัศนศิลป์คืออะไรครับครูย้ำเสมอว่าทัศนศิลป์ คืออะไรกับนักเรียนเสมอๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนในห้องนะหรือเทอมที่แล้ว คลิปแรกเลยครูก็สอนเรื่องนี้ อ่ะ ทบทวนกันอีกครั้ง ทัศนศิลป์ก็คือศิลปะที่รับรู้ ได้ด้วยการ มองเห็นนั่นเองครับมีสามประเภทนั่นก็คือ จิตรกรรมได้แก่อะไรบ้างภาพวาดภาพพิมพ์ อ่าเน้นหลักๆเลยนะครับสองประติมากรรมก็คืออะไรงานปั้นงานแกะสลักงานหล่อและสามสถาปัตยกรรม มันคือสิ่งก่อสร้างที่มีความงดงามมีการออกแบบอย่างประณีตบรรจงเอาหลักการทางศิลปะมาใช้ในการก่อสร้างสิ่งสิ่งนั้น อ่าจำได้แล้วสินะครับว่าทัศนศิลป์คืออะไร โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อเลยนะครับ ไปเลย
การวาดภาพจากความรู้สึกและเหตุการณ์ การแสดงความรู้สึกต่างๆ หรือการบอกเล่าเหตุการณ์นะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยเราสามารถแสดงออกมาเป็นภาพวาดได้นะครับ โดยที่เรานั้นจะต้องวาดภาพตามความรู้สึกที่เรามีต่อเรื่องนั้นๆ โดยที่ การวาดภาพนั้นจะต้องเก็บรายละเอียดต่างๆของเหตุการณ์ ที่จะเล่านะครับให้ชัดเจนนะ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้ผู้ชมภาพของเราเนี่ยได้รู้และเข้าใจในสิ่งที่เราต้องการจะวาดออกมาให้เขาเห็นนั่นเองนะครับ หลักการวาดภาพจากความรู้สึกและเหตุการณ์ ก็มีหลักการง่ายๆนะครับ ดังนี้ ข้อที่หนึ่งกำหนดเรื่องราว ว่ามีใคร ทำอะไร ที่ไหน เมื่อไร และอย่างไร มาดูกันครับในภาพนี้ครับ ใครก็คือผู้หญิงครับ ทำอะไร ยืนมองการทาสีของตัวเองนะครับ เมื่อไหร่น่าจะเป็นยามค่ำคืนครับ ที่ไหน ก็น่าจะเป็น ที่บริเวณ ผนังตึกริมถนนนะครับ และอย่างไรก็ด้วยการใช้ลูกกลิ้งที่ในมือถืออยู่นะครับไว้ทาสีนะครับ สอง ร่างภาพนะครับ เราจะวางภาพอย่างไรนะครับ แล้วเราก็จะทำให้เรารู้ว่าจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ โดยการร่างภาพเนี่ยนะครับ เราก็จะมักร่างเส้นเบาๆนะครับ เพื่อเวลาผิดพลาดเราจะได้ทำการแก้ไขได้ง่ายนะครับ สาม ระบายสี เราสามารถระบายสีได้ตามความเป็นจริงเลย โดยที่เราเลือกใช้สีตามความถนัดของตนเองนะครับ เช่นถนัดสีไม้ก็ใช้สีไม้ สีชอล์กก็ใช้สีชอล์กได้เลยครับ ภาพวาดแสดงความรู้สึกเกิดจากประสบการณ์ที่เราได้สัมผัสมาโดยตรงเลยนะครับ แปลว่าเราต้องเข้าไปมีส่วนร่วมกับประสบการณ์นั้นๆด้วย เช่นจากภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่รู้สึกรักในธรรมชาตินะ คาดว่าผู้วาดนั้นนะครับ มีความภูมิใจนะครับ ที่ได้ร่วมปลูกป่าชายเลนนะครับ ส่วนภาพวาดเหตุการณ์นะครับ จะต้องเป็นการเล่าเรื่องนะจากเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผู้วาดนั้น จะต้องวาดให้เห็นส่วนสำคัญของเหตุการณ์นะครับ ก็คือผู้วาดต้องมีความเข้าใจจริงๆในเหตุการณ์นั้นนะ เพื่อผู้ชมจะได้ทราบว่าเป็นเหตุการณ์อะไร แล้วมันเกิดขึ้นที่ไหน ตัวอย่างงานครับ ภาพนี้นะครับจะเป็นภาพ วาดงานวันลอยกระทงนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้เลยว่าภาพนี้สามารถบอกนะครับว่าทำมีกิจกรรมนี้มีที่ไหนนะครับ เวลาใดด้วยนะ นะครับ ภาพวันลอยกระทงครับ คุณครูขอสรุปได้ว่านะครับในการวาดภาพจากความรู้สึกหรือวาดภาพจากเหตุการณ์ นักเรียนต้องสามารถระบุได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรได้ด้วยนะครับ และอย่าลืมฝึกวาดสิ่งของต่างๆที่มีประกอบในภาพได้ด้วยจะดีมากเลยครับ